ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
Aida
ชื่อเล่นล่ะ
Aida เหมือนกัน
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
นักบาสสุดหล่อเท่ยังไงล่ะ
วันเกิดล่ะ
สิบห้าพฤศจิกา
อายุล่ะ
ยี่สิบนิดๆชายแน่นอน
เพศของคุณล่ะ สูงเท่าไหร่เหรอ
ร้อยแปดสิบสอง
อยู่ที่ไหนเหรอ
สนามบาส
จุดเด่นล่ะคะ
เป็นคนหล่อเท่
ไหนๆแล้วก็ลองพากย์เสียงให้ดูหน่อยได้ไหม
โอ้โห มิกกี้ มินนี่ เมาส์
ไลฟ์ที่ไหนเหรอ
YouTube
ตอนทักทายพูดอะไร
อรุณสวัสดิ์
ตอนจากลาล่ะคะ
เจอกัน
โอชิมาร์กล่ะ
บาสองุ่น
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
Aida ออนไลฟ์
fan art ล่ะ
Aida แฟนอาร์ต
fan name ล่ะคะ
คุณกองเชียร์
สิ่งที่ชอบล่ะคะ
สีม่วง
ของที่ชอบล่ะ
เกม
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
ไม่ถนัดอะไรเลย
ลองบอกรักสักหน่อยได้ไหม
รักคุณนะ
ชอบทานอะไรเหรอคะ
ช็อกโกแลต
ชอบดื่มอะไรเหรอ
นม
ชอบมังงะแนวไหน แนวอนิเมะล่ะ
สืบสวน ถอดสมอง
เกมสุดรัก
The Elder Scrolls
เพลงที่ชอบล่ะ
ป๊อปร็อก
ไม่ชอบอะไรอย่างนั้นเหรอคะ
กระเป๋าตังค์ที่ไม่มีเงิน
นับถือใครอยู่
เก็บ
ความฝันของเธอล่ะ
อยากมีเพื่อนเยอะๆ
สุดท้ายนี้แล้วช่วยพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ก็ขอบคุณที่ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปที่ผมทำในวันนี้ หวังว่า จะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย